อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ สิบจุดห้า นะคะ คณิตศาสตร์ ปสอง เล่มสอง บทที่ สิบ การบวก ลบ คูณ หารระคนค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยห้า ค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการบวก การลบ การคูณ และการหาร สอง ขั้นตอนค่ะ ให้เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ เรามาดูกันในข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ครูมีขนม ห้า กล่อง กล่องละ เก้า ชิ้น ให้นักเรียน สามสิบ ชิ้น ครูเหลือขนมกี่ชิ้น ขั้นแรกนะคะ เรามาดูกันก่อนค่ะว่า ครูมีขนม ห้า กล่อง กล่องละ เก้า ชิ้นเนี่ย ต้องคิดเป็นจำนวนชิ้นก่อนค่ะว่า ขนม ห้า กล่อง กล่องละ เก้า ชิ้น คิดเป็นกี่ชิ้น โดยการนำ ห้า คูณ เก้า ค่ะ ใส่วงเล็บด้วยนะคะ พอเรานำ ห้า คูณ เก้า แล้วเราก็จะทราบจำนวนขนมที่คุณครูมีทั้งหมดนะคะ จากนั้นแบ่งให้นักเรียน สามสิบ ชิ้นก็คือต้องนำไปลบออกค่ะ คือลบด้วย สามสิบ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ได้ประโยคสัญลักษณ์คือในวงเล็บ ห้า คูณ เก้า ลบด้วย สามสิบ นอกวงเล็บนะคะ เท่ากับสี่เหลี่ยมค่ะ จากนั้นให้เราทำในวงเล็บก่อนค่ะ นำ ห้า คูณ เก้า ค่ะ ห้า คูณ เก้า ได้ สี่สิบห้า ก็จะได้เป็น สี่สิบห้า ลบออกด้วย สามสิบ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ให้เรานำ สี่สิบห้า ไปลบ สามสิบ นะคะ ห้า ลบ ศูนย์ ได้ ห้า สี่ ลบ สาม ได้ หนึ่ง แสดงว่า สี่สิบห้า ลบ สามสิบ จะได้คำตอบคือ สิบห้า ค่ะ เราก็จะทราบว่าครูเหลือขนม สิบห้า ชิ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ครูมีฟุตบอล สิบห้า ลูก ซื้อมาเพิ่มอีก ยี่สิบ ลูก นำไปให้ ห้า โรงเรียน โรงเรียนละเท่าๆกัน จะได้ฟุตบอลโรงเรียนละกี่ลูก ขั้นแรกนะคะ เราก็จะต้องมาดูค่ะว่า ครูมีลูกฟุตบอลทั้งหมดกี่ลูกค่ะ โดยครูมี สิบห้า ลูกและซื้อมาเพิ่มอีก ยี่สิบ ลูกค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะนำ สิบห้า ไปบวก ยี่สิบ ค่ะ ก็จะเป็นจำนวนลูกบอลที่คุณครูมีทั้งหมดนะคะ จากนั้นนำไปแบ่งให้ ห้า โรงเรียนโรงเรียนละเท่าๆกันค่ะ การแบ่งออกครั้งละเท่าๆกันหลายๆครั้งคือการหารค่ะ ก็จะหารด้วย ห้า ค่ะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ได้ประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้คือ ในวงเล็บ สิบห้า บวก ยี่สิบ หารด้วย ห้า ที่อยู่ข้างนอกวงเล็บนะคะ สิบห้า บวกกับ ยี่สิบ ได้ สามสิบห้า ค่ะ คำตอบในวงเล็บคือ สามสิบห้า นะคะ จากนั้นก็เราก็จะนำมาหารด้วย ห้า ที่อยู่นอกวงเล็บค่ะ สามสิบห้า หารด้วย ห้า ให้เราดูตัวหารนะคะ เป็นเลข ห้า ห้า คูณอะไรให้ได้ สามสิบห้า ก็คือ ห้า คูณ เจ็ด ได้ สามสิบห้า ค่ะ แสดงว่า สามสิบห้า หารด้วย ห้า มีค่าเท่ากับ เจ็ด นั่นเองค่ะ จะได้ฟุตบอลโรงเรียนละ เจ็ด ลูกค่ะ ต่อไปไปดูต่อกันในข้อที่สามเลยค่ะ แม่ค้าขายเงาะไป สาม กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ขายมังคุดได้เงินอีก หนึ่งร้อย บาท แม่ค้าขายเงาะและมังคุดได้เงินกี่บาท ขั้นแรกค่ะ เราก็ต้องมาหาก่อนค่ะว่า ขายเงาะไป สาม กิโลกรัม กิโลกรัมละ สามสิบ บาท จะได้เงินกี่บาท โดยการนำจำนวนกิโลกรัมก็คือ สาม คูณราคาต่อกิโลกรัมคือ สามสิบ ค่ะ แล้วก็บวกกับเงินที่ขายมังคุดได้อีก หนึ่งร้อย บาทนะคะ ได้ประโยคสัญลักษณ์คือในวงเล็บ สาม คูณ สามสิบ บวกด้วย หนึ่งร้อย ที่อยู่นอกวงเล็บเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ หาคำตอบในวงเล็บก่อนนะคะ ก็คือ สาม คูณ สามสิบ ค่ะ สาม คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ สาม คูณ สาม ได้ เก้า ในวงเล็บได้คำตอบคือ เก้าสิบ ค่ะ ก็จะได้เป็น เก้าสิบ บวก หนึ่งร้อย เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ อ่ะ ทีนี้เราก็นำ เก้าสิบ ไปบวก หนึ่งร้อย ได้คำตอบคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นั่นเองค่ะ แม่ค้าขายเงาะและมังคุดได้เงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูกันในหน้าถัดไปกันเลยค่ะ หน้าถัดไปนะคะเป็นข้อที่สี่ค่ะ แม่มีเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ซื้อปลาไป หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เงินที่เหลือแบ่งให้ลูกสามคนคนละเท่าๆกัน ลูกได้เงินคนละกี่บาท ขั้นแรกก็ต้องหาก่อนค่ะว่า หลังจากที่แม่ซื้อปลาไปแล้วแม่จะเหลือเงินกี่บาทนะคะ โดยการนำเงินที่แม่มีลบออกด้วยจำนวนเงินที่ซื้อปลา คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลบออกด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ ก็จะทราบเงินที่เหลือของแม่นะคะ และเงินที่เหลือแบ่งให้ลูกสามคนคนละเท่าๆกัน การแบ่งออกคนละเท่าๆกัน คือการนำไปหารนั่นเองค่ะ ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ออกมาว่า ในวงเล็บ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลบด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบ จากนั้นก็นำไปหารด้วย สาม ที่อยู่ข้างนอกวงเล็บค่ะ เราก็จะมาคิดตัวที่อยู่ในวงเล็บก่อนนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ จะได้คำตอบคือ สามสิบ ค่ะ จะได้ สามสิบ หารด้วย สาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม จากนั้นให้เราดูในแม่สูตรคูณค่ะว่า สาม คูณอะไรให้ได้ สามสิบ นั่นก็คือ สาม คูณ สิบ นั่นเองค่ะ แสดงว่า สามสิบ หารด้วย สาม มีค่าเท่ากับ สิบ ค่ะ ลูกได้เงินคนละ สิบ บาทนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ครูมีพิซซ่าสามถาด ถาดละแปดชิ้น แบ่งให้นักเรียนหกคนคนละเท่าๆกัน นักเรียนจะได้พิซซ่าคนละกี่ชิ้น ในขั้นแรกค่ะ เราจะต้องนำจำนวนพิซซ่าสามถาดมาคิดทั้งหมดค่ะว่า แต่ละถาดที่มีแปดชิ้นนี้ ถ้าเกิดว่าสามถาดจะมีทั้งหมดกี่ชิ้น โดยนำจำนวนถาดคูณกับจำนวนชิ้นของพิซซ่าในแต่ละถาด ก็คือ สาม คูณกับ แปด ค่ะ ใส่วงเล็บด้วยนะคะ จากนั้นแบ่งให้นักเรียนหกคนคนละเท่าๆกัน การแบ่งออกครั้งละเท่าๆกันหลายๆครั้งคือการหารค่ะ จะได้ประโยคสัญลักษณ์คือ ในวงเล็บ สาม คูณ แปด หารด้วย หก ที่อยู่นอกวงเล็บค่ะ ทำในวงเล็บก่อนได้เลยค่ะ สาม คูณ แปด ได้ ยี่สิบสี่ ค่ะ จะได้ ยี่สิบสี่ หารด้วย หก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ทีนี้เราก็มาคิดกันค่ะว่าตัวหารเป็นเลข หก หก คูณอะไรถึงได้ ยี่สิบสี่ นั่นก็คือ หก คูณ สี่ นั่นเองค่ะ แสดงว่า ยี่สิบสี่ หารด้วย หก มีค่าเท่ากับ สี่ ค่ะ นักเรียนจะได้พิซซ่าคนละ สี่ ชิ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ ต้นกล้าเก็บมะนาวได้ สามสิบสอง ผล จัดใส่ถุง ถุงละ สี่ ผล นำไปขายถุงละ ยี่สิบ บาท ถ้าขายหมดต้นกล้าจะได้เงินกี่บาท ในขั้นแรกนะคะ เราจะต้องหาจำนวนมะนาวก่อนว่า ถ้าจัดใส่ถุงแล้วจะได้ทั้งหมดกี่ถุง โดยการนำมะนาวที่ต้นกล้าเก็บได้ทั้งหมด เป็นตัวตั้งนะคะ หารด้วยจำนวนมะนาวที่ใส่ถุง ก็คือถุงละสี่ผลนะคะ ในวงเล็บของเราจะได้เป็น สามสิบสอง หารด้วย สี่ ค่ะ ถ้าหารออกมาแล้วก็จะเป็นจำนวนถุงมะนาวค่ะ จากนั้นนำไปขายถุงละ ยี่สิบ บาท เป็นการเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าๆกันหลายๆครั้งก็คือคูณกับ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ จะได้ประโยคสัญลักษณ์คือในวงเล็บ สามสิบสอง หารด้วย สี่ แล้วก็คูณด้วย ยี่สิบ อยู่นอกวงเล็บนะคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ สามสิบสอง หารด้วย สี่ สี่อะไรให้ได้ สามสิบสอง ก็คือ สี่ แปด สามสิบสอง ได้ แปด คูณกับ ยี่สิบ นะคะ เราก็เอาไปตั้งคูณได้เลยค่ะ แปดคูณศูนย์ได้ ศูนย์ แปดคูณสองได้ สิบหก ค่ะ แสดงว่า แปดคูณยี่สิบ ได้ หนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในแบบฝึกหัดหน้านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ